ผมนาย Teerasak Jansanit หนึ่งห้าเจ็ดครับ
ผมนายเศรษฐวุฒิ ขอนทองครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง วันนี้จะมาออกแบบ Ladder Diagram และ HMI ตามเงื่อนไขนะครับ กำหนด Input เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง คือ Switch Start หน้าที่สอง เอ็กซ์ สาม คือ Switch Start หน้าที่สาม Output คือ วาย หนึ่ง หน้าที่สอง วาย สอง หน้าที่สาม และ Pilot Lamp วาย หนึ่ง คือหน้าที่สอง Pilot Lamp วาย สอง คือหน้าที่สาม ทำการ Simulator ครับ ไปหน้าที่สองครับ กดเมื่อ Start Pilot Lamp หลอดที่หนึ่งจะทำงาน และ วาย หนึ่ง จะทำงาน และเมื่อ Stop วงจรจะหยุดการทำงาน หน้าที่สามครับ เมื่อ Start Pilot Lamp หลอดที่สองจะทำงานครับ และ วาย สอง จะทำงาน เมื่อ Stop จะหยุดการทำงานครับ ทำการกลับไปหน้าแรกครับ ขอบคุณครับ